สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเฟร์ราน ตอเรสมาฝากกันครับ สเปนคือดินแดนลูกหนังที่เพาะบ่มนักฟุตบอลมาประดับวงการคนแล้วคนเล่า และในช่วงเวลาหนึ่ง สเปนก็ยังเคยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ทำให้ศาสตร์ฟุตบอลอย่าง Tiki-Taka รุ่งเรืองสุดขีดบนโลกของลูกหนัง และในปัจจุบันสเปนก็ยังคงเดินหน้าผลิตนักฟุตบอลชั้นยอด แบบที่พวกเขาเคยทำมาตลอดหลายสิบปี และวันนี้เราก็มีดาวรุ่งจากสเปนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนยักษ์ใหญ่หลายทีมให้ความสนใจ เขาคนนั้นคือเฟร์ราน ตอเรส ปีกตัวเก่งที่ย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากันครับ เฟร์ราน ตอเรส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพัน ที่เมืองบาเลนเซียประเทศสเปน โดยความที่เกิดและเติบโตในเมืองที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอล ทำให้เจ้าหนูตอเรสกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมไอ้ค้างคาวไปโดยปริยาย โดยความที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล ทำให้เจ้าตัวฝันที่จะเป็นยอดนักเตะในอนาคต แต่ได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของบาเลนเซียตั้งแต่อายุ หก ขวบ ก่อนที่เขาจะใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์อยู่หลายปี และได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดเบในปี สองพันสิบหก โดยวัยเพียง สิบหก ปี ตอเรสเป็นหนึ่งในดาวรุ่งของทีมที่พัฒนาฝีเท้าได้อย่างก้าวกระโดด ทำให้ในปี สองพันสิบเจ็ด ฝันของเขาจะกลายเป็นจริง เมื่อเขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบาเลนเซีย และเขาก็ทำสถิติเป็นนักเตะเลือดสเปนิชคนแรกที่เกิดในปี สองพัน ที่ได้ลงประเดิมสนามในลาลิกา โดยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี หลังจากเจ้าตัวลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเออิบาไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด แม้ในฤดูกาลแรกเขาจะได้โอกาสลงสนามไปเพียงแค่ สิบสาม นัด แต่ด้วยผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องมาทั้งฤดูกาล ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นตัวหลักทางฝั่งขวาของบาเลนเซียในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า โดยเจ้าตัวลงช่วยทีมในฤดูกาลดังกล่าวไป สามสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ ทำได้ สาม ประตู และในช่วงท้ายของฤดูกาล ตอเรสยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์โคปาเดเรมาครอง โดยการเฉือนเอาชนะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่ในฤดูกาลล่าสุด ตอเรสก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวา โดยลงเล่นไปกว่า สี่สิบสี่ นัด ทำไปได้ หก ประตู กับอีก แปด แอสซิสต์ โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าว ก็ทำให้ชื่อของเขาตกเป็นเป้าหมายในการล่าตัวของทีมยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยูเวนตุส รวมถึงอีกหลายทีมในสเปน จุดเด่นของตอเรสคือการที่เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วและมีเทคนิคที่ดีเยี่ยมในการพาบอลตะลุยผ่านคู่แข่งและเน้นการเปิดป้อนเป็นหลักทำให้เราอาจจะพูดได้ว่าเฟร์ราน ตอเรสนั้นคือเคซุสนาบาสในเวอร์ชันที่เร็วกว่าทักษะดีกว่าและจ่ายบอลแม่นยำกว่า นอกจากนี้เขายังจัดเป็นนักเตะที่มีการจัดระเบียบร่างกายที่ยอดเยี่ยมเอาตัวรอดในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งได้เป็นอย่างดีและมีความสามารถในการป่วนริมเส้นโดยการโจมตีที่หลากหลายจนกูรูลูกหนังของสเปนให้คำจำกัดความของเขาเปรียบกับกาแฟว่าเป็นนักดริบเบอร์หนึ่งของสเปน ขณะที่ในระดับทีมชาติเจ้าตัวมีผลงานที่ไม่ธรรมดาเขาเป็นส่วนหนึ่งในการพาขุนพลกระทิงดุคว้าแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีโดยการเอาชนะทีมชาติอังกฤษในการดวลลูกจุดโทษ และอีกสองปีต่อมาเจ้าตัวจะพาทีมชาติสเปนชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีผงาดคว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้อีกครั้งโดยการเอาชนะโปรตุเกสไปได้สองประตูต่อศูนย์แต่หลังจากนั้นการปฏิเสธไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และการถูกบีบให้กลายเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายในตำแหน่งปีกทำให้เขาต้องตัดสินใจเรื่องอนาคตก่อนที่สุดท้ายจะเป็นทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการผู้เล่นในตำแหน่งริมเส้นหลังต้องเสียรีรอยซาเน่ให้กับบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่ลงทุนทุ่มเงินกว่า ยี่สิบจุดแปด ล้านปอนด์หรือราว แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทคว้าตัวปีกดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมพร้อมเซ็นสัญญายาวถึง ห้า ปี เฟร์ราน ตอเรสมีเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมาอยู่ที่ สองจุดสอง ครั้งต่อหนึ่งเกมหรือคิดเป็น ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาคงรู้วิธีการใช้งานอาวุธใหม่จากสเปนเป็นอย่างดีและนั่นคงทำให้เรือใบสีฟ้าจะกลายเป็นทีมเต็งที่จะกลับมาไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับขึ้นมาอย่างแน่นอน